กลัวไม่รู้หรอว่าเป็นคลินิกเรารูปเราใหญ่มากเลยนะ
ไม่ไม่มันเป็นรูปที่มีคนให้มาแล้วไม่รู้จะเก็บที่ไหน
อ๋อ ก็เลยมาแขวนไว้ที่คลินิก
เลยแบบไม่มีที่เก็บอ่ะ
คือบางคนเนี่ยเดินเข้ามาในคลินิก อาจจะสงสัยไงเฮ้ยอันนี้ใช่ใช่คลินิกต่ายหรือเปล่านะต่ายเลย
เหมือนไปไหว้ขอความรักเนี่ยแหละ เพราะว่ามีอาจารย์คนนึงแนะนำให้ไป
ได้ไหมได้ไหม
ได้ตอนนั้นก็ได้ <laughs> ตอนนั้น คือไหว้นานแล้ว
แฟนเก่าจะติดต่อกลับมาไหมเนี่ย
แฟนเก่าคนไหนล่ะ
ไม่แต่แต่ฟอนต์มันสีส้มมาเลยไง
เนี่ยเราอะ
มีเกณฑ์จะได้แต่งงานไหม ความรักในอดีตเป็นอย่างไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุณผู้ชมคะอดีตของดิฉันเนี่ยมันไม่ได้เจาะจงโอเคไหม
แต่เราโดดเด่นมากแต่มีคนเข้ามาเยอะมากว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรยังสะดุดอยู่
ไม่ใช่เหมือนคนที่อยู่ตอนนี้น่าจะแบบมาจากนี่เพราะว่า
มี งั้นดูเอง ทุกคนครับผมอีกอึดใจเดียวครับผมนะฮะตอนนี้ครับยอด Subscribe ของเรานะครับ iPAN Channel ครับใกล้จะ ห้าแสน Subscribe แล้วนะครับ อีกแค่หมื่นเดียวเองนะครับ ช่วยกันกดนะครับ กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับผมถ้าไม่แน่นะ คือถ้าสมมุติถึง ห้าแสน Subscribe นะครับ อาจจะมีข่าวดีครับ จัด meeting ครั้งแรกของ iPAN Channel ครับผม ยังไงช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วยหน่อยนะ
ต้องอ้อนพี่เขา
ช่วยหน่อยนะ นะ นะตัวเองที่รักนะที่รัก ไอ้เต้า ไอ้เต้า เธอ หวานเจี๊ยบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ First Date อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมแต่อยากจะบอกว่าเป็น อี พี ที่พิเศษมาก ๆ เลยครับ เพราะเราอยู่กันที่คลินิกเสริมความงามเรอบรองผู้หญิงคนนี้ที่เราเนี่ยจะมาเจอเขานะเขาเนี่ยคลุกคลีกับทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง วงการเมือง วงการอาหาร วงการพระสงฆ์ห้าห้าไม่เอาโถเดี๋ยวก็โดนทัวร์ลงหรอกปะโถเอ้ยผู้หญิงคนนี้ครับเขาเนี่ยคลุกคลีมาหมดทุกวงการแล้วตอนนี้มีวงการเกี่ยวกับความสวยความงามเข้ามาด้วย และที่สำคัญนะ วงการสายมูต้องสั่นสะเทือน ขอต้อนรับเธอคนนี้เลยครับพี่ต่ายชุติมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
พี่ต่ายตอนนั้นที่เราคุยกันนะพี่ต่ายบอกบอกว่าพี่ต่ายทำคลินิก
ใช่ค่ะ เป็นแบบกึ่งกึ่งสปาแล้วกัน
ก็เลอบลอง
เริ่มลอง
เลอบลอง
เริ่มลอง เริ่มลอง
ทำไมผมพูดผิดเหรอเลอบลอง
อันนั้นมันจะดู enter ไปหน่อย
อ๋อเลอบลอง
เริ่มลอง
เอาจริงๆนะเป็นแฟนคลับตั้งแต่สมัย Season Change อะแต่ตอนนั้นนี่คือแบบยังไงอย่างนั้นนะแต่ว่าตอนนี้สวยกว่าด้วยสวยกว่าแต่ก่อนเยอะเลยเพราะเลอบลองปะเพราะเลอบลองปะ
ก็นวดนวดให้หน้ามันเข้าที่ขึ้นเนี่ยแบบว่าจากที่อะไรหย่อนคอยแล้วก็นวดให้มัน
ทำไมหน้าตาเราดูแบบมีความสุขอะช่วงนี้เรามีความสุขแล้วเนี่ยเราไปทำอะไรมาปะเนี่ยมีความสุขมีความรักมีอะไรปะเนี่ย
จังหวะตกหลุมรักเป็น
ตั้งใจทำงานไง
เหรอแก้มดูส้มแปลกๆนะ
อ๋อ ก็ปัดไงคะปัดแพนโทนไหมกลางแพนโทนไหม
อ๋อ พาทัวร์หน่อยสิเลอบลองมันมีอะไรบ้างนะเข้าข้างในหน่อย และนี่ก็คือภายในร้านได้ข่าวว่าร้านเนี้ยมูอย่างเงี้ย
มู
เปิดปุ๊บมีสิงแสดูร้านให้เลย
ดูทุกกระเบียดว่าเคาน์เตอร์ต้องอยู่ที่ไหน หัวนอนลูกค้าต้องอยู่ทางไหน ของในร้านต้องสีอะไร แล้วเราอ่ะถูกกับแบบสิ่งที่มันแบบเหลี่ยมๆหรือกลมๆอะไรเงี้ยเขาก็ดูให้หมดเลย
อืม เขาบอกว่าอะไรบ้าง
คือตอนนั้นเขาบอกว่าเนี่ยเปิดไปเถอะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวขาดทุนหรอกสามเดือนคืนทุนแล้วคือเป็นอย่างนั้นเลยตามตามนั้น
เหรอ โอ้โหสุดยอดเลย
แล้วก็มาขาดทุนตอนโควิดแหละ ปิดร้านเลยจ้ะ ปีนึง
ก็ก็มันได้คืนทุนแล้วไง
อ่าคืนทุนแล้วเราก็เออปิดก็ปิด
ถูกไหมล่ะ นอกจากร้านนี้ที่เปิดมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วธุรกิจอื่นของพี่ต่าย
ก็เพิ่งเพิ่งซื้อลิขสิทธิ์ Care Bear มาค่ะ ก็คือเอามาออกแบบเสื้อผ้าชุดนอนเองเนี่ย
มี shop หรือว่าขายออนไลน์ยังไงครับ
ขายออนไลน์ขายออนไลน์คือตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวถ่ายให้ได้ไหม
ไอ จี care bear official th
แป๊บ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 นะก็คือชี้เองเลยไม่ต้องให้แบบพิธีกรพูดว่าเอ้ย
ตรงนี้
ติดตามช่องทางไหนคือชี้เองเลย
ตรงนี้นะคะ ขึ้นตรงนี้นะคะ ใคร ใครทำกราฟิก
เขาขอมาเขาก็เราก็ต้องทำให้แล้วแหละนี่เราไป
กราฟิกห้ามตัวเล็กนะ มีออกรายการนึงตัวแค่นี้
นี่เราไปเดือดร้อนมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้เลยเดี๋ยวขึ้นให้เลยอ่ะเท่านี้พอไหมเท่านี้พอไหมเนี่ยแบบ
โอเค
หรือใหญ่กว่านี้อีก
ได้ เอาให้อ่านออก
แต่ถ้าเล็กอย่างนี้
เล็กอย่างนี้ขึ้นทำไม
อ่ะใหญ่เลยเอาใหญ่เลยนะแคร์แบร์อะไรคะ
ใหญ่เลยใหญ่เลย เอาแบบนี้ Care Bear ใหญ่ไปปะ
กูต้องเสียค่าโฆษณาเท่าไหร่เนี่ย คลินิกแล้วก็เสื้อผ้ามีอะไรอีกไหมพี่
ก็มีแบบถ่ายละคร ถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้
มีผลงานอะไรให้ติดตามไหม
มีกำลังจะเปิดกล้องกำลังจะเปิดกล้อง แต่ว่าแบบยังยังรออยู่
ทำไมเขาเปิดกล้องไม่เป็นเหรอใส่แบตอะไรไม่เป็นหรือไง
ไม่ใช่ คือหมายถึงว่า คือเขามีโปรเจกต์เยอะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เลื่อน เลื่อนบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามีการแบบถ่ายโปสเตอร์อะไรเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ถ่าย
อ่า
ยังไม่ได้ลงกองจริง
พี่ต่ายพาทัวร์หน่อยสิว่าห้องข้างในมันมีอะไรอีกอะ
ได้เดี๋ยวพาไปห้องทรีทเมนต์ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ตรงนี้เหรอแต่แต่
ตรงนี้ตรงนี้เลย ไม่แขกพิเศษอะคือนอนตรงนี้
ผมอยากเป็นแขกธรรมดาขอแขกธรรมดาแล้วกัน
แขกธรรมดา
ไหว้ล่ะเดี๋ยวมันไม่ continue
โอเคค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
เข้ามาในคลินิกนี่คือมีกลัวไม่รู้หรอว่าเป็นคลินิกเรารูปเราใหญ่มากเลยนะ
ไม่ไม่มันเป็นรูปที่มีคนให้มาแล้วไม่รู้จะเก็บที่ไหน
อ๋อก็เลยมาแขวนไว้ที่คลินิก
เลยแบบไม่มีที่เก็บอ่ะ ก็เลยมาแขวนไว้
คือบางคนเนี่ยเดินเข้ามาในคลินิกอาจจะสงสัยไงเฮ้ยอันนี้ใช่ใช่คลินิกต่ายหรือเปล่านะต่ายเลย
คือมันไม่มีที่เก็บจริงๆมันไม่มีที่เก็บ
คือใหญ่มากอ่ะ
ก็เสียดายถ้าเอาไปทิ้งถูกไหมก็
ถูก
ก็มาแปะไว้
เอามาแปะไว้
อ่ะมีทางมูเตลูอีก มูเตลูเขาบอกว่า ถ้าไม่ค่อยได้เข้าร้าน
เอารูปตัวเองมาไว้
เอารูปตัวเองมาตั้งไว้ว่าเราเฝ้าร้านทุกวันนะจ๊ะ
สมมติเป็นพนักงาน เป็นพนักงาน ลูกค้าไม่มีเลยอ่ะเล่นเกมคุณต่าย ค่ะทำงานค่ะ อย่างนี้เหรอ
ใช่
สมมุตินะพนักงานทำนี่กลัวกลัวพอรูปนี้มองมาตรงนี้ไงก็ ไม่เล่นแล้วค่ะงั้นไปเล่นในห้องน้ำดีกว่าแล้วกำลังเดินออกนี่นะเดินออกกำลังเดินออกเสร็จปุ๊บคุณต่ายมีอีกรูปหนึ่งตรงนี้อ๋อไม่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 แอบแล้วค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่นี้เลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะเราต้องต้อนรับแขก วี ไอ พี วันนี้
อ๋อ
นั่งค่ะ
ไปไปดูห้องข้างในดีกว่า เลอะเทอะใหญ่ละ ห้องนี้มันยังไงครับเนี่ย
ก็เป็นห้องทรีทเมนต์นะคะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามาก็ต้องอยู่ห้องนี้แหละ
ครับ
ว่าจะได้แบบทำสวยนวดหน้า
คือก็ต้อง
อ่ะเนาะเชิญเลยค่ะนอนค่ะ
นอน ปึ๊บ
เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะทำการแบบล้างหน้าลูกค้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะล้างหน้าล้างหน้าเสร็จปุ๊บ
อ่า
ก็จะเป็นใช้เครื่องอันนี้ค่ะ
ปึ๊บ
ซึ่งเป็นเครื่องแบบนำเข้ามาจากเยอรมันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นเครื่องการออกกำลังกายหน้าอย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอฮะ
ใช่ เพราะว่าอย่างเวลาผิวเราอะเหี่ยวใช่ไหม
อืม
แล้วเราออกกำลังกายมันก็กระชับแต่หน้าเราออกไม่ได้
ครับ
ออกเองไม่ได้ไง
อ๋อเราจะมัน
อ่า เหมือนทำทำทำเหมือนโยคะหน้าก็แบบว่าเออเหนื่อยไปอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ เหนื่อย
ก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่แบบช่วยดึงออกกำลังกายหน้าแล้วก็ล้างสารพิษ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอห้องทรีทเมนต์เนี่ยผมเข้าใจแต่เมื่อกี้ไอจังหวะที่เอามือมาจะทำจะทำนวดหน้าเนี่ย
ไม่ต้องจังหวะนี้เลยจ้ะ
เนี่ยจังหวะนี้เลยแป๊บนึงนี่คืออะไรผมเห็นเนี่ยมันมีการสักมือเขาเรียกว่าอะไรลายลายสักเศรษฐีอะไรสักอย่างนึงอะ
อ่า
ที่ดังๆอะ
ก็คือแบบว่ามูเตลูเรื่องสักลายมือ
อันนี้สักมานานยังอะ
จริงๆเริ่มสักครั้งแรกน่าจะเมษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลองไงลอง
เหรออันนี้คือสักอะไรบ้างทำไมอันเนี้ยตรงเนี้ยนิ้วก้อยมีตรงนี้มีตรงนี้มี
เจ็บ คือ คือเราอ่ะก็จะแบบดูไม่ออกถูกไหมคะ แต่ว่าตัวอาจารย์พาที่สักให้เนี่ยเขาก็จะดูเลยว่า เอ้ย เรามีแบบเงินรั่วตรงนี้ ตรงนี้มี ตรงนี้แก้ไขเส้นตรงนี้เกี่ยวเนื้อคู่ตรงนั้นแล้วเขาก็จะแก้ให้แบบเป็นเฉพาะบุคคล
อืม คืออะไรบ้างที่พี่รู้สึกว่าเอ้ยพี่สายมูอ่ะอันเนี้ยลายมือก็เรื่องหนึ่งแล้วนะมีอีกไหม
ก็เยอะ <laughs> ก็จะเริ่มจากการทำบุญก่อน
อะไรอ่ะขอขอเลย
คือเราต้องเป็นคนดีก่อน
อืม
แล้วก็แบบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างงี้ปุ๊บ
ครับ
แล้วเราก็จะเป็นสายแบบไหว้พระขอพรว่า
ที่ไหนอ่ะ
มันพูดไปหลายรายการแล้วนะ พูดอีกเหรอ วัดเขาแตกแล้วนะตอนเนี้ย
อยากรู้อยากรู้
คือแบบว่ามีวัดหนึ่งที่เป็นชื่อวัดหลีตี้เหมียวที่อยู่ที่เยาวราช ก็คือแบบว่าเหมือนไปไหว้ขอความรักเนี่ยแหละ เพราะว่ามีอาจารย์คนนึงแนะนำให้ไป
ได้ไหมได้ไหม
ได้ ตอนนั้นก็ได้ <laughs> ตอนนั้น คือไหว้นานแล้ว เหมือนกับเห็นผลเลยในแบบ หนึ่งถึงสาม วันก็คือแบบเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่ แล้วตอนคือเราอ่ะก็จะบอกว่าเราไปเนี่ยเราถวายเทียนคู่
อืมอืม
กับโคมคู่ เพราะเรารู้สึกว่าการทำบุญอ่ะ
อันนั้นต้องเป็นคู่คู่เนี่ยมันต้องคู่คู่
เกี่ยวกับความรักเออเป็นคู่คู่ เออแต่จริงๆคือที่วัดอ่ะบอกว่าไม่ไม่จำเป็นก็ได้ เพราะตอนเนี้ยโคมคู่เขาคือล้นไม่มีที่จะเก็บ
เหรอ เดี่ยวก็ได้
ไม่ได้หมายถึงว่าเขาบอกว่าไม่ต้องถวายโคมก็ได้เพราะมันมีที่เก็บแล้วค่ะอย่างเงี้ย
เออ เป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นคู่ๆแหละ
ก็เหมือนกับตอนนี้เขาต้องไปถามที่วัดดีกว่าว่าเขาว่าเขาอยากได้อะไรแต่ว่าคือด้วยตัวเราอะด้วยความศรัทธาของตัวเราเราเราวิธีนี้
ต้องไปถามนะ และได้ผล
ใช่
อะไรอีกอ่ะ
ก็แบบเหมือนไปขอพรความรักที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ไปถึงนู่นเลยเหรอ
อ่าเป็นพระแม่พระแม่จิรประภาก็คือแบบว่าเขาเขียนไว้เลยว่าถ้าไม่รักจริงไม่ต้องขอเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องแน่ใจก่อนว่าเรารักคนนี้จริงๆเปล่า
อืม แล้วเราไปขอไหม
ตอนนั้นเราก็ไปขอตอนนั้นตอนนั้นแล้ว
เออ
เราก็ไปขอเดี๋ยวไม่อัปเดตไงคือเวลาคนดูนึกออกไหมว่าชอบแบบพูดปุ๊บก็จะเชื่อเลยว่ามันคือตอนนี้
เออ
แต่จริงๆอ่ะที่เนี่ยเขามีหลายหัวข้อมากแบบว่าขอเรื่องงานต้องถวายอะไรขอเรื่องความร
อ๋อมีขั้นตอัน
กต้องถวายอะไรใช่ไหมคะเหมือนกับว่าให้ให้มาขอก่อนแล้วถ้าเกิดว่าได้ผลน่ะก็ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปแก้
ถวายของแก้แล้วทีเนี้ยของแก้เขาจะมีแบบผลไม้เก้าอย่างไข่ร้อยแปดฟองอะไรเงี้ยถวายก่อน
อ่ะ แก้บน ยังไม่ได้แต่ก็ถวายก่อนแป๊บนึงนะ เราติดสินบนเจ้าพนักงานนะ จริงๆคือต้องได้ก่อนแล้วค่อยให้แต่นี่คือแบบ
กลัวลืม
ไม่ได้ ต้องได้เลย ต้องได้ ให้เลย
ให้เลย
แม่จ๋า หนูให้แล้วนะ
เหมือนหรือตอนไปพระตรีมูรติก็ถวายดอกไม้ไปเลยเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
ไปปตีอีกแล้ว ถวายเลยยังไม่ได้ด้วยนะแต่ถวายก่อน
ถวาย ยัง ถวายแล้ว
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
ก็มีที่หลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ยที่แบบว่าไปหลวงพ่อโสธรไข่ก็พันฟองไปจากคนไป
ไข่ไข่ต้ม นี่แสดงว่าสายมูตัวจริงเหมือนกันนะ
ชานางวังนี้
กลางที่ลือมาเจอกับอาจารย์เปงตุกโยกในวันนี้
กังที่ เป็นซิงแสที่ข้าเรื่องใส
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตดูดวงเลยดีกว่า
เฮ้ยจะได้ดูกับอาจารย์เจแปง
ถูกต้อง
โอ้โห
แต่ว่ามันต้องมีปรามพิธี มันต้องมีพิธีรีตองนิดนึง
มันต้องเปลี่ยนชุดอะไรหรือเปล่า
รู้เยอะ เราหักรู้เยอะแล้วไง ไป ไปข้างนอกกัน ฮะ ไปดูดวงกัน ปงปงฉีลอยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ <laughs> ไม่มีใครห้ามใครเลยเนี่ย อ่ะ
ต้องล้างมือ
นี่คือปรำพิธีในการที่เราจะมาดูดวงในครั้งนี้นะครับ โดยไพ่ออราเคิลที่เป็นไพ่คู่บุญคู่บารมีของอาจารย์
หลังกล้องพี่ต่ายบอกว่ากลัวไพ่สำรับนี้มาก
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอ อ คือจะบอกว่าภาพมันแบบมันชัดมากเลยอะเวลาออกมามันเจ็บปวดเจ็บปวด
ภาพมันชัดเจน มันชัดเจน มันชัดเจน
มันชัดเจน
นะฮะ เคยดูใช่ไหมไพ่เนี้ย
เคยดู
การดูดวงในครั้งนี้พิเศษกว่าการดูดวงในครั้งอื่นๆ คือปกติเราจะให้ลูกดวงเป็นคนถามเลย แล้วก็หยิบไพ่เพื่อหาคำตอบ
แล้วก็ แล้วก็ตอบเองให้รู้เรื่องตอบเอง
ถูก งั้นมันเป็นหมอดูไหม ลูกดวงตอบเองไม่ใช่สิ อาจารย์ก็ต้องเป็นคนตอบ
โอเคค่ะ
แต่ครั้งนี้เรารวบรวมคำถามมาแล้ว อยู่ใน ซี เอ็ม ซี นี้
เรารู้ได้ไงว่าคำถามมันตรงใจเราอ่ะ
จิตคุณต้องแข็งไง ในการที่อธิษฐานปุ๊บแล้วเสี่ยง ซี เอ็ม ซี เสี่ยงออกมาถ้าเป็นคำถามอะไร มีคำถามอยู่ มีคำถามอยู่ ใส่เข้าไป
ก็คือไม่ต้องถาม
ก็อ่านเลยว่าคำถามเนี้ยมันคือคำถามอะไร ยกตัวอย่างปุ๊บ เนี่ยอย่างคำถามนี้นะสมมติ
ไหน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 
สมมตินะสมมติคุณเขย่านะปั๊บปั๊บปั๊บ กระเด็นออกมานะ และและถามเลยเนี่ยแฟนเก่าจะติดต่อกลับมาไหมเนี่ย
แฟนเก่าคนไหนล่ะ
ก็คนไหนก็ได้
ก็เขาชอบไปเจาะจงไงเข้าใจไหมซึ่งแฟนเก่าดิฉันมีหลายคนโอเค
เออไม่แต่แต่ฟอนต์มันสีส้มมาเลยไง
เนี่ยเราอะ เราอะก็จะโยงเข้าอะ
<laughs> ก็
แล้วเขาก็ไปตัดไง
ไม่ทำไมอ๋อสีมันหมดสีมันหมดเหรอสีอ๋อสีช่อง iPAN ก็สีส้มคุณอย่าไปโยงสิเสื้อผมก็สีแดงนะ
ไว้
ไหวเลยไหวเลย
เออ
ไหวเลย
เหนื่อยอะ
แต่ในเซมซีเนี้ยมันจะมีอันเปล่าๆออกมามันมีผสมเข้าไปด้วย
ก็คือไม่ต้องถาม
เขย่าใหม่อยู่ในนี้นะ อธิษฐาน
คืออันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
อธิษฐานเลยเพิ่งซื้อมาเลยเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะเชิญอธิษฐาน อ่ะวางก่อน วางก่อน ใช้มือซ้ายสับไพ่อธิษฐานก่อนหลับตาอธิษฐานก่อน
สับกี่ครั้ง
สับไพ่ กี่ครั้งก็ได้
ตัดไพ่ไหมตัดไพ่ไหม
เรียบร้อย ไม่ต้องแจกกันคนละขาเลยไหมล่ะ เออ
ไม่เสี่ยงเซียมซีเลย
นี่ไงกรีดก่อนกรีดไพ่ก่อน
เอาอย่างนี้เข้ายาวแล้วจับจับแล้วกันนะต้องเขย่า
หรือว่าอยากจับ
จับก็ได้มันจะได้ไม่เสียงดังไง
อ๋อเหรอ
เนาะ
feel เขาอยากได้เขาอยากได้ feel เออ
อ่า อ่าอ่า
แล้วหลังๆค่อยค่อยจะจับก็จับเฮ้ยมันมาแล้ว
กว่าจะออกอ่ะ
มาแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งอ่าน จะเอาห้าก่อนไหมเอาห้าก่อนเลยไหมแล้วค่อย
ห้าเลยเหรอ
ฮะ
มาเปิดไหม
ทีเดียวกันเลยเหรอ โอ้ย ว้าย
เลือกในนี้เลือกจากในนี้
เออเลือกจากในนี้
สองอันอ่ะ
ทำมาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ต้องเขย่าแล้วเลือกเลยเราติดตลกนะเนี่ยเฮ้ยเราเป็นคนตลกนะ
อ่ะอีกอันหนึ่ง
นี่
มา
อ่ะอันนี้เอาเก็บเดี๋ยวเราถามทั้งหมดเนี่ย
โอเค
<laughs> คำถามแรกถามว่ามีเกณฑ์จะได้แต่งงานไหม
โอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็เชื่อหมดพอออกอะไรคุณผู้ชมก็จะเชื่อแบบนั้นไง
มันมันคือเรื่องในอนาคตไงตั้งใจนะ
นึกออกปะ
ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม
เฮ้ ยน่ากลัวมาก
อุ้ย อุ้ย
มันมีอ่ะ เธอเธอรู้ไหมนี่คืออะไร
คำทำนายนะครับคำทำนายปัจจุบันนี้ยังโสดอยู่นะฮะ
อ้าวไม่ใช่แบบว่าปลดล็อกหัวใจเหรอ
ก็มันโสดไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราปลดล็อกหัวใจ
งั้นทำงั้นทำนายเองเลยทำนายเองเลยคือไพ่ใบนี้แทนตัวตนของตัวเองนะฮะหมายถึงว่าเราเองเนี่ยเรายังไม่ได้มีข้อผูกมัดยังไม่ได้มีใครที่แบบที่ที่มันแบบต้องทำให้ปิดกุญแจตอนนี้คือมันมันเปิดแล้วมันก็ยังมีอิสระอยู่ในเรื่องของการใช้ชีวิตและไพ่ใบนี้นะฮะคือถามว่าเขาเองเขาก็มีคนที่ มอบแต่สิ่งดีๆให้มีแต่คนหวังดีมีแต่คนที่จะเอาอกเอาใจแล้วก็อยากที่จะแบบให้เขาเนี่ยได้มีความสุขนะถามว่าเป็นมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานหรือไม่ไพ่ใบนี้สองใบนี้มันบอกมาว่ามีคือเราต้องอ่านใบนี้ก่อนใบนี้บอกว่าเออมันมีคนที่แบบมอบอะไรแบบคอยคอย take care ดูแล
แต่เป็นอนาคตใช่ไหม
ใช่คือในอนาคตครับในอนาคตแต่จริงๆถ้าสมมติจะให้เจาะลึกอ่ะคุณต้องคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคำถามแบบนี้มันต้องเจาะลึกว่าจะมีเมื่อไหร่ตอนไหนเร็วเร็วเร็วนี้หรือเปล่าถูกไหมแต่อันนี้คือในอนาคตว่าจะมีเกณฑ์ในการแต่งงานหรือไม่เออไพ่มันบอกว่ามีเพราะมีรูปแหวนขึ้นมาคำถามที่สอง ความรักในอดีตเป็นอย่างไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุณผู้ชมคะอดีตของดิฉันเนี่ยมันไม่ได้เจาะจงโอเคไหมคือชอบเอาไปจั่วหัวแล้วก็มาเจาะจงความรักในอดีตคือ in general รวมๆ
รวมๆในชีวิตนะสามใบใบที่หนึ่ง
ความรักในอดีต
เป็นอย่างไร ถามว่าความรักในอดีตเป็นอย่างไรความรักในอดีตดีนะครับแต่มันมีเรื่องที่ต้องคือมันมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามามีในเรื่องของอารมณ์มีในเรื่องของเอ่อการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันแบบทันทีทันควันหรือแบบเรื่องที่มันมีผลกระทบต่อจิตใจนะครับอันเนี้ยในอดีตนี่คือแบบค่อนข้างที่ต้อง control หลายๆเรื่องด้วยตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเลยแต่ถามว่าดีไหมดีมีคนที่หวังดีเข้ามาแต่ว่ามันก็จะมาจบในเรื่องของแบบว่าในเรื่องของเออการตัดสินใจอารมณ์ต่างคนต่างอาจจะไม่ไม่เข้ากันไม่เหมาะสมกันเนี่ยครับในเรื่องของอารมณ์ซะส่วนใหญ่
คำถามที่สาม
คำถามที่สามถามว่าคนที่ใช่จะเป็นแบบไหน
ถามเราไหม
ฮะ
ถามเราไหมคำถามเนี้ย
ไม่ใช่ก็คนที่ใช่สำหรับเราที่มันแบบที่มันยังมาไม่ถึงจะเป็นแบบไหนไง
ก็เรารู้แล้วไงว่าคนนี้ใช่สำหรับเราเป็นไง
ถ้าสมมุติไม่เปิดไพ่เลยเป็นแบบไหนอันนี้เราหยิบไพ่มาแล้ว
ก็ต้องเป็นคนจิตใจด
ขอีดูก่อน
มันมีไพ่จิตใจดีด้วยเหรอ
อย่าเพิ่งดิ
แบบจิตใจดีจริงใจใช่ไหมใส่ใจอะไรอย่างนั้นอ่ะมีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีไหมรูปนาฬิกามีไหม ไว้ คืออะไร คืออะไรคะคุณผู้ชม
คู่เวรคู่กรรม
ตัวติดว้าย เธอตัวติดกันไง
<laughs>
ตัวติดกัน
ตัวติดกันมันมันในเวอื่น
แต่ฉันถือกุญแจนะคะอย่าลืม
คุณต้องเหนือกว่าเห็นไหมมันจะเป็นรูปผู้หญิงคนที่เข้ามานะอาจจะก่อนหน้านี้ที่เข้ามา หรือว่าหลังจากนี้นะคนที่ใช่จะเป็นจะเป็นคนที่แบบถ้าเขาทุ่มเทอะไรแล้วเขาจะเป็นคนที่ทุ่มเทจริงจังเหมือนไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าหน้าไพ่มันอาจจะไม่ดีนะแต่ไพ่เนี่ยกำลังจะบอกว่าคือเป็นคนที่ทุ่มเทจริงจังหลงอะไรแล้วทำอะไรแล้วเนี่ยคือทำสุดตัวเหมือนแบบงูหัวไม่ขึ้นอ่ะแล้วเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องแฟร์มีตรรกะมีความคิดที่แบบคุ้มหรือเปล่าถ้าจะเสียจะได้จะเสียมันยังไงและที่สำคัญคือเราเราเองเราต้องเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดข้อตกลงการทำข้อตกลงอะไรบางอย่างและ
อ่า ไม่เราแอชชอบแอชแชร์กับเขาหรือเปล่า
โอ้ยหลังจากนี้สิ เถียงหมอเนี่ยนี่อย่าไปดูดวงที่ไหนนะเนี่ยเขาบอกว่าแต่ว่าเราเองอ่ะเราอยากได้ข้อตกลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเองเราเราเออที่ที่เราอาจจะเหนือกว่าสักนิดหนึ่งอีกคำถามหนึ่ง
commitment ตอบแบบพิเศษ
จะสมหวังในความรักไหมอ่ะมันมีแต่ไพ่ความรักเนอะ
เอออะไรอ่ะ
จะสมหวังในความรักไหม ดูดีเลยนะเออแต่อย่างที่บอกไงจะสมหวังหรือไม่เนี่ยคุณเองคุณก็ต้องคุณก็ต้องเหนือกว่าเขาอีกนิดนึงอ่ะเออจะสมหวังไหมอยู่ที่การ balance อยู่ที่ข้อตกลงอยู่ที่กฎเกณฑ์อะไรบางอย่างอยู่ที่ข้อตกลงกันเห็นไหมมันเป็นรูปตาชั่งมา balance ได้ไหมเราสองคนต้องตกลงกันให้ดีไม่ได้เอียงทางไหนทางหนึ่งนะแล้วเองแล้วคุณเองคุณก็ต้องควบคุมความรักในอนาคตจะเกิดขึ้นได้ด้วยแต่ถามว่าจะสมหวังไหมสมหวังสมหวังนะ ข้อสุดท้ายคำถามถามว่าเนื้อคู่หรือแฟนจะมาเมื่อไหร่สามใบใบที่หนึ่ง จะมาเมื่อไหร่ จะมาเมื่อไหร่ โอ้ย แย่ แย่ คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห คุณไพ่บอกอีกนานเลย
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าอะไรเพราะมันมีจังหวะในเรื่องของการมีการตัดสินใจนะต้องคิดเยอะคิดหลายเรื่องมากๆเลยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักด้วยและที่สำคัญคือเป็นสภาวะในเรื่องของการนั่งหมายถึงว่านิ่งในตัวของภาพนี่คือเป็นคนแก่คือมันไม่ได้หมายถึงว่าอายุเราตอนหกสิบหรอกแต่แต่ภาพมันจะบอกว่าอีกนาน <laughs> นะมีเรื่องต้องให้คิดนะแต่ว่าตอนนี้ของเราอะถามว่าเราเองเรามีความสุขนะเราก็มีความสุขดีนะแต่ว่าถามว่าจะมีแฟนมีเนื้อคู่ไหมยังไม่มีจ้ะอ่ะทั้งหมดห้าคำถามเป็นยังไงบ้างในการมาเปิดไพ่ในวันนี้มันมีอะไรที่มันตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่แต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของอนาคตทั้งนั้นเลยนะ
มีมีหลายสำนัก
เหรอมีหลายสำนักเลย ที่กำลังต่อคิวรอดูอยู่
ที่ที่แบบว่าทายออกมาแล้วหลาย
และเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคตอะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วอนาคตมันก็ดีเอง
อ่า นี่ไง นี่ไงนี่ไงพี่ต่ายวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับเอ่อแฟนๆรายการให้ติดตามช่องทางไหนอยากให้มาอุดหนุนอะไรเชิญเลยครับฝากช่องทางหน่อยพี่ต่าย
จริง ก็ที่ ไอ จี ค่ะต่ายชุติมาก็ตอนนี้ก็มีเลอบลองนะคะที่มาทำสวยกันค่ะแล้วก็มีเสื้อชุดนอนค่ะแคร์แบร์ค่ะ
เอาละวันนี้นะจริงๆวันนี้อย่าเรียกว่าเป็นรายการ First Date เลยนะจริงๆอ่ะ
นั่น
อืม
สรุปฉันเด็กกับหมอดู
เออเหมือนมาเดทกับหมอดูไม่ใช่ไม่ได้เดทด้วยเนี่ยเหมือนมาหาพี่ วันนี้ครับขอบคุณนะครับพี่ต่ายชุติมาครับขอบคุณนะครับ
เออ
ครั้งหน้าครับอยากให้ผมเนี่ยไปเดทกับใครหรือว่าไปหาใครไปเจอไปเจอใครก็คอมเมนต์มานะฮะรายการ First Date จ้ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่เราเดทกันแล้วเหรอ อ๋อ
ใช่ไง
ไหนอะที่บีฟมาว่านั่งจิบชาอะไรไหนอะไหน
มีมีเวลาอีกอีกสักครึ่งวันไหมล่ะ ฮะ